มาดูดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันจันทร์นะคะตั้งแต่3กุมภาถึง10กุมภาพันธ์2567นะคะดูซิว่าชาววันจันทร์จะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างนะคะเจ้าชะตา โอ้ชาววันจันทร์นะคะรู้สึกว่า กำลังรอคอยความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าใครรอความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของเงิน มีโอกาสสูงมากที่จะสำเร็จหรือได้ตามที่ปรารถนา นะคะ และอาจจะมีเกณฑ์เดินทางได้ชาววันจันทร์นะคะเดินทางไกลไหมนะคะ ก็เดินทางออกจากเขตที่พักอาศัยข้ามเขตอำเภอข้ามจังหวัดได้นะคะ ช่วงนี้ชาววันจันทร์เนี่ยบริวารอาจจะนำปัญหาหรือเรื่องไม่สบายใจมาให้เนาะ บริวารจะเยอะๆนิดนึงนะคะไม่ใช่ว่ามีมาหลายคนอย่างนี้นะคืออาจจะเอา เรื่องหรือปัญหามาให้นะคะนะวันอาทิตย์ผ่านไปแล้วนะคะนะ วันจันทร์ ไพ่ใบสรุปดีไหม ฮึบ กำลังจะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงในไปเปลี่ยนไปในเรื่องที่ดีไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วก็เหมือนชาววันจันทร์มีเรื่องที่จะต้องชั่งใจหรือตัดสินใจนะคะ อาทิตย์นี้ชาววันจันทร์น่าจะกินเก่งนะ จะวันอาจจะสมบูรณ์นิดนึงอบอวบนิดนึงนะคะ ชาววันจันทร์ถ้าหากใครรอในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้ดังที่หวังสูงมากนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางหรือถ้าเราไม่ไปไหนก็จะมีคนมาหาและมีของฝากมาให้นะคะงานอาทิตย์นี้ชาววันจันทร์จ๋าเขาบอกว่าถ้าไปเจรจาหรือไปคุยเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์สำเร็จสูงแต่นะคะแต่ฟังดีๆนะ แต่ต้องพูดให้ดีๆนะคะคำพูดเราดีเราจะได้ตามที่ปรารถนาแต่ถ้าคำพูดไม่ดีก็วงแตกได้เหมือนกันนะคะนะ สิ่งที่อยู่ในใจตอนนี้นะคะชาววันจันทร์อยากให้อะไรอะไรเรื่องราวหลายๆอย่างเนี่ยมันนิ่งนะคะ เนาะ แต่ว่าเขาบอกว่าชาววันจันทร์เนี่ย อาทิตย์นี้ไม่เลวนะดวงโอเคนะบางท่านอาจจะได้ไปเกี่ยวกับงานบุญบางท่านอาจจะได้ไปกราบไหว้องค์ปู่ย่าพญานาคเกี่ยวกับองค์พญานาคนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ชาววันจันทร์จะมีผู้ชายเข้ามานะคะคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า อ่อนหวานหน่อยอ่อนโยนหน่อยนะคะ นะเป็นคนที่ ใจบุญหรืออาจจะได้ไปเจอกันตามสถานที่ทำบุญก็ได้นะคะ นะ ชาววันจันทร์ดีมากเลยค่ะดวงนะถ้าหากว่า สุขภาพนะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ย ก็ลองใช้เกี่ยวกับสมุนไพรได้นะคะนะเบื้องต้นใช้สมุนไพรอาจจะช่วยได้นะคะ รอวันเสาร์ค่ะโอเคสักครู่นะคะ สุขภาพของชาววันจันทร์อาทิตย์นี้ให้ระวังในเรื่องของปวดเอวตาแพ้แสงเจ็บตาแล้วก็ระบบน้ำในร่างกายแล้วก็ปวดเข่านะคะนะ โชคลาภเด่นไหม ก็ไม่ค่อยเด่นนะคะแต่ว่าสื่อนำโชคได้แก่ทะเบียนรถและทะเบียนบ้าน สีเหลืองสีฟ้าสีแดงคือสีนำโชคของชาววันจันทร์นะคะนะ